ถ้าถามว่าอาชีพไหนที่เหมาะกับเด็ก LD จริงๆ แล้วมันก็ต้องดูว่าเด็กเขามีลักษณะแบบไหน เขาชอบแบบไหน แต่ถ้าถามตัวคุณครูที่สอนมาครูก็มองว่าการค้าขายการขายของน่าจะเหมาะกับเขามาก การขายไม่จำเป็นต้องเปิดหน้าร้านเนี่ยค่ะปัจจุบันขายออนไลน์ ซึ่งเด็ก LD เก่งในเรื่องของเทคโนโลยีในเรื่องของโซเชียลอยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะครูมองว่ามันเป็นทางเลือกที่ที่ดี โตขึ้นฉันอยากจะมีอาชีพ
เราคือ O I C อ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เอง
สวัสดีค่ะ
สวัสดี สวัสดีครับ
หนูชื่อน้องนิลินค่ะ
ชื่อใจใจค่ะ
ชื่อวินเทอร์ครับ
แม่ชื่อนี่นี่นะ นี่น้องเฟิร์ส
เฟิร์สครับ
พี่เฟิร์สเขาเป็นอะไรเหรอครับ
เอ่อน้องเป็นเด็ก LD ค่ะ การเรียนรู้ช้า
แล้วรู้ตั้งแต่เมื่อไหร่เหรอครับว่าเขาเป็น
ตอนช่วงน้องอยู่ชั้นป .หนึ่ง ค่ะ
แล้วอาการของพี่เฟิร์สเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ
ก็เหมือนกับว่าเขาอ่านช้าเขียนช้า ตอนแรกแม่ก็ไม่รู้หรอกคุณครูแจ้งเอ่ออย่างเช่นเหมือนน้องอ่านหนังสืออย่างนี้ใช่ไหมคะ น้องก็จะคิดนานมาก อ่านไม่ออกสะกดคำไม่ได้ ก็จะลืมจะลืมแบบเหมือนตัวสะกดอย่างเงี้ย เขียนก็ช้า มือก็เวลาเขียนอะเขียนไม่ค่อยคล่องอะมือ เอ่อหลังจากที่คุณครูแจ้งมาใช่ไหมคะ เราก็เลยไปทำการที่ตรวจวัด ไอ คิว ของน้อง แต่ว่าคุณหมอก็แจ้งว่าน้องอ่ะขาดแค่ประมาณไม่กี่เปอร์เซ็นต์ แต่ทีนี้ก็ทำการรักษาต่อเนื่อง ก็คือมียาเกี่ยวกับยาสมาธิเอามาให้กิน แล้วก็มีการฝึกพูดด้วย เพราะมันมีบางครั้งน้องอาจจะยังเหมือนอยากจะสื่อให้เรารู้ว่าเอ่อเรื่องราวอย่างนี้เงี้ยเหมือนอยากคุยกับเรายาวๆ แต่นางไม่สามารถอธิบายให้เราได้ จะพูดได้แค่สั้นๆอย่างเงี้ย
ตอนนี้อาการของพี่เฟิร์สก็คือดีขึ้น
เริ่มดีขึ้นเรื่องการพูด เริ่มเล่าเรื่องได้ยาวขึ้น พูดรู้เรื่องกว่าเก่าเหมือนสามารถสื่อบอกเราได้ได้เยอะขึ้น
แล้วตอนนี้พี่เฟิร์สก็คือเรียนอยู่กับเอ่อตอนที่เรียนนะคะคือเรียนกับคนปกติใช่ไหมคะที่แบบว่าเป็น
อ๋อไม่ค่ะ เรียนในห้องการศึกษาพิเศษ
เฉพาะทาง
ใช่ค่ะ เหมือนครูก็จะดูแลตัวต่อตัวเงี้ย
โรค LD อะครับเป็นเป็นเพราะกรรมพันธุ์ป่ะครับ
อ๋อไม่ค่ะ ครอบครัวทั้งฝั่งพ่อกับฝั่งแม่ไม่มีใครเป็น แต่แม่คิดว่าอาจจะเป็นเพราะว่าน้องคลอดก่อนกำหนด คือ ยี่สิบสี่ วีคก็คือเหมือน หก เดือน น้องก็คลอด เป็นเหมือนมนุษย์จิ๋วอะตัวเล็กเท่าขวด ตอนน้องคลอดแรกๆอะน้องก็หายใจเองไม่ได้เลย ต้องมีการเสียบท่อ เพราะว่าเขาหายใจได้ไม่กี่เปอร์เซ็นต์ ก็เลยอาจจะเป็นเพราะภาวะนี้หรือเปล่าที่เขาการเรียนรู้ช้าเขาคลอดก่อนกำหนดเยอะเกินไป แต่ยังโชคดีที่ว่าเขาตาดีหูดีปกติทุกอย่าง ก็ถือว่าโชคดีนะ
แล้วเวลาที่พี่เรียนพี่ชอบวิชาอะไรคะ
ก็จะเป็นห้องสมุดหรือแนะแนวบางครั้ง
แล้วพี่มีเล่นกีฬาไหมคะ หรือดนตรี
ไม่มีดนตรีจะมีเล่นกีฬาออกกำลังกาย
เราหลงไปถามเขาตั้งนานเขาตอบได้หมดเลยนี่ ลุงลุง ลุงถามพี่เฟิร์ส
พี่ชอบเล่นกีฬาประเภทไหนล่ะคะแบบฟุตบอลแบดมินตันว่ายน้ำ
แบดมินตันครับ
แล้วปกติเวลาที่พี่ว่างๆเนี่ยพี่จะทำอะไรคะ
ก็เกี่ยวกับวาดรูปแล้วก็ไป
ดังๆลูก
ประกวดวาดรูป
อ๋อเออล่าสุดคุณครูเขาเห็นเหมือนมีความสามารถเขาก็เลยลองลองพาน้องไปประกวดวาดรูปดูก็มีแข่งกับ เด็กหลายๆคนอยู่เนาะ
รวมกัน
รวมกันทั้งเด็กปกติทั่วไปด้วยแล้วก็เด็กเด็กพิเศษด้วยแล้วน้องก็เลยก็น้องก็ได้รางวัลมา
จะมีคนตัวเลือกมาเลือกว่าเขาต้องการรูปนั้นเขาจะติดสติ๊กเกอร์ไว้ว่าเขาต้องการ
อ๋อ
ได้รางวัลอะไรบ้างครับ
ก็เช่นตังค์บางทีได้สองพันบ้างห้าพันบ้าง
ได้เยอะนะเก่งเก่งพี่ชอบวาดรูปแนวไหนอะคะ
ก็แนวสิ่งของรอบกาย
สิ่งของรอบกายแบบไหนลูก
ก็
อย่างเช่น
แบบของใช้ตามบ้าน
อ๋อเหรออ๋อ
พี่เฟิร์สอะเคยบอกไหมคะว่าแบบโตไปอะอยากทำอาชีพอะไร
เคยบอกอยู่ครั้งหนึ่งค่ะว่าเขาอยากออกแบบบ้านหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่เปล่าจริงเปล่าเฟิร์ส
ใช่ไหมใช่ไหมครับ
อยากทำอะไรไหนไหนไหนให้เฟิร์สตอบเองสิลองตอบหน่อย
ก็อยากลองออกแบบบ้านดูเพราะว่ามันได้วาดอะไรของเยอะแยะไม่ได้วาดสิ่งที่มีชีวิต
อืม
มันวาดง่ายกว่าแล้วมันได้ช่วยช่วยออกแบบบ้านให้คนอื่นด้วย
อืมเหมือนประมาณที่เฟิร์สเคยบอกว่าอยากอยากได้บ้านแบบไหนก็จะออกแบบอย่างนั้นนี้ใช่ปะ
ใช่ครับ
อ๋อ
แล้วคุณแม่จะให้พี่เฟิร์สแบบเรียนที่ไหนอะไรยังไงเหรอคะ
ก็ วางแผนไว้ว่าถ้าน้องจบถ้าน้องชอบด้านนี้จริงๆก็ อาจจะเรียนสายอาชีพปวชเพราะว่าถ้าสี่ห้าหกแม่มองแล้ว น้องคงไป ไม่ได้เพราะว่าน้องอ่านยังไม่ค่อยอะไรได้คล่องเนาะ ก็สายอาชีพเป็นทางเลือกที่ดีเพราะว่ามันเป็นสายตรงเนาะอาจจะไป จบแล้วก็ไปต่อสิ่งที่ตัวเองชอบได้ใช่ไหม
ครับ
พี่เฟิร์สคะถ้าสมมติว่าแบบว่าแบบพี่ไม่ได้ออกแบบบ้านอย่างเงี้ยพี่มีแผนสำรองไหมคะว่าพี่อยากจะทำอะไร
ก็จะเกี่ยวกับการวาดรูป
ก็เหมือนไม่ได้ทางนี้ก็ไปทางศิลปะเนาะคล้ายๆกัน
เอาเป็นลูกชายตัวเองเนาะว่าที่วางอนาคตเขาเนี่ยจริงๆอยากให้เขาสามารถยืนได้ด้วยตัวเองเขาเป็นผู้ชายวันหนึ่งเขาต้องมีครอบครัวเขาต้องสร้างครอบครัวของเขาแต่ถามว่าจะไปในทิศทางไหนเนี่ยต้องดูความสามารถแล้วก็ความต้องการของเขาดูปัจจุบันแล้ววางเลยไม่ได้เพราะว่าการวางอนาคตอะบางทีโลกมันเปลี่ยนไปเร็วเนาะแต่เราพยายามแบบส่งเสริมเขามีอะไรออกมาใหม่ๆให้เขาลองทำทำไม่ได้ไม่เป็นไรทำอย่างใหม่เพราะมันเป็นการพัฒนาทักษะเขาไปเรื่อยๆพ่อแม่ที่วางอนาคตอยากให้ลูกเป็นนู่นเป็นนี่เนี่ยนั่นคืออนาคตที่พ่อแม่ใฝ่ฝันและอยากจะเป็นและอาจจะอยากให้ถึงตรงนั้นแต่จริงๆมันจะใช่ชีวิตที่เขาต้องการไหมเพราะฉะนั้นอนาคตของลูกอยู่ที่เขากำหนดเองเรามีหน้าที่ส่งเสริมแล้วก็พัฒนาเขาเขาอยากลองทำอะไรเขาคิดอะไร เรารับฟังเราสนับสนุนแค่นั้นเองค่ะแต่กำหนดไม่ได้ลูกต้องไปเป็นนู่นลูกต้องไปเป็นนี่เป็นนั่นเนี่ยอันนั้นคือสิ่งที่เขาต้องการหรือเปล่าพ่อแม่ต้องถามตัวเองก่อนค่ะ
เออสายอาชีพอะครับที่บอกว่าพี่เฟิร์สจะเข้าอะครับต้องสอบเข้าไหมครับ
ที่แม่สอบถามเบื้องต้นกับคนที่เขาไปเรียนมาอยู่การศึกษาพิเศษเหมือนกันเขาก็ว่าสอบปกติทั่วไปนั่นแหละตามกฎระเบียบของทางโรงเรียนทางมหาลัยอะไรเงี้ยแต่ว่า ก็เห็นเข้าเรียนกันได้ทุกคนนะคะเขาอาจจะรับเบื้องต้นก็ไม่รู้ข้อเท็จจริงยังไงเหมือนกันอาจจะต้องไปปรึกษาถามคุณครูด้วยปรึกษาก่อนเข้าเรียน
อ่ะเด็กๆสวัสดีคุณครูอีกทีตอนนี้ปิ๊งมาแล้ว
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณครูครับ อย่างพี่เฟิร์สอะครับถ้าจะเข้าสายอาชีพอะครับต้องสอบเข้าไหมครับ
มันก็ขึ้นอยู่กับว่าสถาบันที่รับนะคะเขามีเงื่อนไขอย่างไรแถวแถวโรงเรียนของคุณครูจะมีที่เขารับเด็กพิเศษเข้าเรียนต่อหลังจากจบม สาม เนื่องเนื่องจากโรงเรียนของคุณครูมีแค่ม สาม นะคะก็จะมีการส่งต่อส่งต่อก็คือจะฝึกอาชีพหรือว่าจะเข้าเรียนต่ออย่างเงี้ยส่วนเข้าเรียนต่อก็คือจะมีโรงเรียนที่อยู่ใกล้ๆยิ่งใกล้บ้านน้องเฟิร์สด้วยแถวๆนั้นส่วนใหญ่เขาก็จะเลือกเรียนคอมพิวเตอร์แล้วแต่ว่าสถาบันนั้นน่ะเขาจะมีวิชาไหนที่เปิดแล้วเด็กพิเศษสามารถเรียนได้แต่เรื่องการสอบอ่ะส่วนใหญ่จะไม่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 ได้สอบอาจจะมีการแบบประเมิน นิดหน่อยอย่างเงี้ยค่ะ
คุณครูคะ
ค่ะ
มีหน่วยงานไหนไหมคะที่ส่งเสริมด้านอาชีพให้กับคนที่เป็น แอล ดี ค่ะ
ตรงนี้ก็คือไม่แน่ใจว่าว่าว่ามีตรงไหนแต่ถ้าถามว่าที่โรงเรียนของเราอ่ะมีการฝึกอาชีพให้ไหมมีค่ะมีการฝึกอาชีพให้เนื่องจากว่าทางเลือกของเด็กพิเศษจริงๆแล้วอ่ะสามารถที่จะไปได้กี่ทางหนึ่งเรียนต่อถ้าเด็กคนนั้นมีศักยภาพที่จะเรียนได้เหมือนเด็ก แอล ดี อย่างเงี้ยอาจจะเรียนได้ในสาขาคอมพิวเตอร์หรือว่าช่างบางอย่างที่เขาสามารถที่จะเรียนได้นะคะแล้วก็ที่โรงเรียนก็คือจะมีการฝึกอาชีพอย่างที่ฝึกก็คือจะเป็นการพับเหรียญโปรยทานอย่างเงี้ยการทำขนมปังกรอบอย่างเงี้ยนะคะก็คือจะเป็นการฝึกบางทีการฝึกตรงนี้เราไม่ได้ฝึกแค่เด็กนะคะเราก็จะมีกิจกรรมที่เคยเชิญผู้ปกครองเนาะมาร่วมกิจกรรมเพื่อเหมือนกับว่าถ้าเกิดน้องจบไปไม่รู้ว่าจะไปเรียนต่อที่ไหนสิ่งที่เรา ให้คุณแม่หรือว่าผู้ปกครองเข้ามาฝึกด้วยก็คืออาจจะเป็นอาชีพของเขาหรือการทำแซนด์วิชขายในตอนเช้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะส่วนหน่วยงานอื่นๆที่ที่รับโดยตรงอย่างเงี้ยก็อาจจะเป็นในเรื่องของที่ดูแลเกี่ยวกับคนพิการโดยตรงตรงนี้อาจจะต้องเป็นในเรื่องของผู้ปกครองอาจจะต้องเข้าไปติดต่อสอบถามอย่างเงี้ยค่ะตามศูนย์ฝึกอาชีพบางบางที่อาจจะจะมีค่ะ
แล้วมีอาชีพไหนที่เหมาะสำหรับคนที่เป็น แอล ดี บ้างเหรอคะ
ถ้าถามว่าอาชีพไหนที่เหมาะกับเด็ก แอล ดี จริงๆแล้วมันก็ต้องดูว่าเด็กเขามีลักษณะแบบไหน เขาชอบแบบไหน แต่ถ้าถามตัวคุณครูที่สอนมาครูก็มองว่าการค้าขายการขายของน่าจะเหมาะกับเขามาก เพราะว่าต่อให้เขาไปเรียนในเรื่องของสายอาชีพ หรือว่าเป็นช่างเป็นอะไรเขาก็ต้องใช้ความจำเขาอาจจะไม่สามารถที่จะทำได้ดี แต่สำหรับถ้าเป็นสายอาชีพในเรื่องของการค้าขายอย่างเงี้ยงานอิสระการขายการขายไม่จำเป็นต้องเปิดหน้าร้านเนี่ยค่ะปัจจุบันขายออนไลน์ ซึ่งเด็ก LD เก่งในเรื่องของเทคโนโลยีในเรื่องของโซเชียลอยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะครูมองว่ามันเป็นทางเลือกที่ที่ดี
แล้วมีอย่างอื่นอีกไหมอะคะ
ก็อาจจะต้องดูว่าที่บ้านที่บ้านของของของเด็กอะทำอาชีพอะไรเหมือนอย่างคุณแม่อย่างเงี้ย
ก็มีขายของออนไลน์ด้วยพวก Shopee กับ
ค่ะ
Lazada ก็ถ้าน้องสมมุติว่าน้องอะไปต่อไม่ได้ก็จะให้น้องทำธุรกิจในบ้านน่ะอย่างเช่นงานออนไลน์อย่างเงี้ยเหมือนน้องปริ้นงานปริ้นอะไรได้อยู่แล้วสามารถปริ้นบาร์โค้ดออกมาได้ถ้าเวลามีลูกค้าสั่งออเดอร์มาเข้ามาอย่างเงี้ยเขาก็อาจจะสามารถช่วยเราได้เพราะเราขายของกับ Lazada Shopee อยู่แล้ว
นอกจากอาชีพค้าขายที่คุณครูอ้อมแนะนำนะคะ ก็อาจจะเป็นอาชีพที่ไม่ต้องใช้ความคิดเยอะไม่ต้องคิดวิเคราะห์ไม่ต้องแบบซับซ้อนอย่างเปิดคาแคร์อย่างเงี้ยถ้าเราไม่เปิดเราก็สามารถที่จะไปทำงานในร้านที่เขาเปิดก็ได้ ไม่จำเป็นต้องใช้ความรู้อะไรมากมาย อาจจะต้องแบบฝึกบ่อยๆน้องอาจจะมีทักษะในการที่จะล้างรถยังไงให้สะอาดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือแม้กระทั่งร้านกาแฟอย่างเงี้ยค่ะก็คือบางบางศูนย์ฝึกอาชีพเนาะก็จะเปิดฝึกสอนอยู่นะคะ เด็ก LD อ่ะสามารถที่จะไปไปเรียนรู้น่าจะได้เหมือนกันอย่างเงี้ยค่ะ
ข้อมูลปัจจุบันนะคะมีเด็กที่เรียกว่าเป็นกลุ่ม LD เนี่ยค่ะเข้าเรียนต่อระดับมัธยมมหาวิทยาลัยเพิ่มมากขึ้น แล้วก็มีเข้าไปเรียนเกี่ยวกับอาชีพระยะสั้นๆได้ด้วยค่ะ อย่างโรงเรียนฝึกอาชีพของกรุงเทพมหานครเราเนี่ยค่ะจะเปิดคอร์สสั้นๆ แล้วเด็กๆอะค่ะที่สนใจตรงเนี้ยถ้าคุณพ่อคุณแม่ยังไม่อยากให้เข้าอยู่ในระบบที่เป็นแบบมหาวิทยาลัยอย่างเงี้ยนะคะก็สามารถไปเรียนคอร์สสั้นๆ แล้วประกอบอาชีพได้ จริงๆเด็กๆกลุ่มนี้ค่ะเขาทำประโยชน์ในหลายๆส่วนได้ ลองดูสิคะว่าลูกเราหรือลูกศิษย์เราเนี่ยค่ะเขาชอบงานศิลปะหรือเปล่า หรือว่าชอบดนตรีชอบร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะสนับสนุนเขาตรงนี้ได้ ซึ่งก็มีมีตัวอย่างเด็กที่มีความบกพร่องทางการเรียนรู้เนี่ยเยอะในสังคมนะคะที่ปัจจุบันเนี่ยถ้าคุณพ่อคุณแม่ส่งเสริม หรือว่าคุณครูส่งเสริมเขาได้ถูกทางอะค่ะเขาก็สามารถทำได้เหมือนคนปกติทั่วไป เคยรู้จักคนนึงค่ะเรียนไปจนถึงระดับปริญญาเอกเลย เป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยก็มีอะค่ะนะคะงั้นเราก็เชื่อมั่นได้นะคะว่าถ้าเราพัฒนาเขาให้ถูกทางเนี่ยค่ะเขาก็จะสามารถอยู่กับเพื่อนๆหรือคนในสังคมได้อย่างปกติเลยค่ะ สามารถทำทุกอาชีพได้เลยเท่าที่ตอนนี้มีข้อมูลนะคะไม่ว่าจะเป็นสำนักงานเขตของกรุงเทพมหานครเอง หรือหน่วยงานต่างๆในกรุงเทพมหานครนะคะเราก็รับบุคคลที่มีความบกพร่องทางนี้เข้าไปทำงานแล้ว เรียกว่าเพิ่มขึ้นเรื่อยๆค่ะแต่อาจจะต้องมีการเทรนเขานิดนึงด้วยนะคะในการทำงานก็จะต้องมีพี่น้องเพื่อนๆที่เข้ามาทำงานด้วยกันเนี่ยค่ะถ้าเข้าใจเขาแล้วก็อาจจะช่วยเขาเทรนในเรื่องของการทำงานเขาก็สามารถทำได้ค่ะ
เดี๋ยวเรามาทำกิจกรรมกันนะคะ พอคุ้นๆไหมว่าเคยทำไหมคะ
Mind Mapping ครับ
เคยค่ะ Mind Mapping
วันนี้เดี๋ยวเราจะมาทำในหัวข้อของฉันอยากเป็น
จุดๆ
อ่าอยากเป็นอะไรอ่ะอันแรกเลย ถ้าเราอยากเป็นทหารเราจะต้องไปเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมเพื่อที่จะไปเป็นทหาร อาจจะไปเรียนศิลปะการต่อสู้ ไปหัดยิงปืนใช่ไหมคะ หรือว่าไปหัดปีนเขา แต่พอวันหนึ่งสิ่งที่เราคิดไว้อะมันไม่เป็นดังที่เราหวังอาอาจจะเกิดอุบัติเหตุอะไรสักอย่าง เราก็ต้องคิดอาชีพที่สองจากไหนจากทักษะที่เราไปเรียนรู้มาเนี่ยจะก่อให้เกิดอาชีพที่สองอย่างไร เข้าใจไหมคะ อ่างั้นเดี๋ยวเรามาทำกิจกรรมกันค่ะ
ผมอยากเป็นนักร้องครับ แล้วก็นักบาส ถ้านักร้องผมจะไปเรียนร้องเพลงเรียน perform แล้วก็เรียนดนตรีครับ ถ้าผมไม่ได้เป็นนักร้องผมจะเป็นนักดนตรี แล้วก็ถ้าไม่ได้เป็นนักดนตรีผมจะเป็นนักแสดงครับ
นักบาสผมจะไปเรียนบาสแล้วก็ training นิดนึง เพราะว่าผมจะได้กระโดดสูงๆหน่อย
แล้วก็ถ้าไม่ได้เป็นนักบาสก็จะไปเล่นแชร์บอลแทน
อันนี้ครับสามอาชีพที่ผมอยากเป็นยูทูบเบอร์มีนักออกแบบโมเดลแล้วก็มีจิตรกรนะครับ
โอ้โหสุดยอด
เป็นยูทูบเบอร์ต้องเรียนอะไรบ้างต้องเรียนคณิตศาสตร์แล้วก็มีการตัดต่อวิดีโอการถ่ายภาพการแสดงด้วยครับถ้าไม่ได้เป็นยูทูบเบอร์ plan B ของผมไปเป็นช่างภาพแทนนะฮะส่วนนักออกแบบโมเดลนะครับผม
ต้องเรียนเรื่องการพับกระดาษการวาดรูปการลงสีการจัดองค์ประกอบแล้วก็เรื่องการสื่อสาร
ก็ plan B คือไปเป็นจิตรกรแทนครับถ้าไม่ได้เป็น
ส่วนจิตรกรคือต้องเรียนคณิตศาสตร์เรียนฟิสิกส์เรียนสังคมสิ่งรอบตัวศาสตร์การวาดและก็การสีน้ำไม้แล้วก็อาชีพครับผม
สุดยอด
plan B คือเอาเวอร์เลยนะไปเป็นนักชีววิทยาเลยครับ
สุดยอดเลยค่ะ
อันแรกนะคะเป็นโปรดิวเซอร์ค่ะ ก็จะมีความต้องมีความกล้าแสดงออกกล้าพูดกล้าทำแล้วก็มีความรู้ด้านศิลปะภาพยนตร์แล้วก็การแสดงค่ะ ถ้าสมมุติว่าทำไม่ได้ก็คือเป็นผู้กำกับค่ะแผนต่อไปก็คือเป็นนักดนตรีค่ะ ก็จะมีความรู้ด้านดนตรี
มีความกล้าแสดงออกแล้วก็มีความรู้ทางด้านทฤษฎีค่ะ
ถ้าสมมุติว่าทำไม่ได้ก็จะเป็นผู้ประสานงานรายการค่ะ อันสุดท้ายค่ะพิธีกรค่ะ ก็จะมีความกล้าแสดงออกมีประสบการณ์ค่อนข้างที่จะมาก แล้วก็เคยไปทำหลาย ๆ รายการก็จะดีค่ะ ส่วนแผนต่อไปก็คือเป็นนักแสดงค่ะ ขอบคุณค่ะ
ของหนูอันแรกอยากเป็นนักฟุตบอลค่ะ ต้องซ้อมทุกวันขยันแล้วก็ต้องออกกำลังกาย train ค่ะ plan B ก็คือนักแบดค่ะ ต่อมาอยากเป็นนักแสดงค่ะ ต้องเรียนการแสดง
จำบทให้ได้แล้วก็จำคิวของตัวเองค่ะ
plan B ก็คือเป็นพิธีกรค่ะ
อย่างแรกนะคะคือเชฟ ถ้าหนูอยากเป็นเชฟนะคะ หนูต้องหั่นของมีแบบ
ทักษะการหั่นของก่อน แล้วก็แบบผัดของให้ได้ ให้มันคล่องแคล่ว
ซึ่งหนูทำได้แล้ว แผน B ก็คือ Engineer ค่ะ แผน C ก็คือไปให้อาหารที่ แมคโดนัลล์ ค่ะ อีกอันนึงก็คือ Engineer นะคะ
Engineer ต้องรู้จักการเงิน การคิดเลข แล้วก็เอกสารที่ก็ดูแลเอกสารที่สำคัญค่ะ
แผน B ก็คือพนักงานที่ company หนึ่งค่ะ อะไรก็ได้ค่ะ แค่ให้ตังค์
อ่าคนสุดท้ายของเราเลยนะคะเสียงดังเลย
หนูอยากเป็นนักยิมค่ะ ก็จะต้องไปแข่งระดับต่างๆ แล้วก็ออกกำลังกายฝึกยิมค่ะ ถ้าหนูไม่ได้เป็นนักยิม หนูอาจจะเป็นนักร้องเพลง แล้วก็นักเต้น อย่างสุดท้ายหนูก็อยากเป็นหมอ ก็ต้องเรียนชีวะกับวิทยาศาสตร์ แต่ถ้าหนูไม่ได้เป็นหมอหนูอาจจะเป็นนักแสดง
เก่งมากค่ะ จากกิจกรรมนี้นะคะ สิ่งที่ได้ก็คือบางทีเด็ก แอล ดี ใช่ไหมคะ ตอนเรียนขนาดนี้บางคนก็ยังไม่รู้เลยว่าตัวเองชอบอะไรใช่ไหมคะ ยังต้องค้นหาไปเรื่อยๆ แต่พอวันหนึ่งค้นหาแล้วว่าโตขึ้น ฉันอยากจะมีอาชีพ อยากเป็นตำรวจ อยากเป็นทหาร อยากเป็นคุณครู แต่พอถึงวันหนึ่งแล้วอาจจะมีเหตุการณ์ที่ทำให้เราต้องเปลี่ยนแปลงใช่ไหมคะ เราก็ต้องวางแผนอาชีพ
สำรองครับ
สำรองไว้จริงๆแล้วทุกอย่างเราจะต้องมีการวางแผนในอนาคตนะคะสำหรับเด็ก แอล ดี แล้วอาจจะต้องใช้ความพยายามมากมากกว่าเด็กๆทั่วๆไปคนคนคนทั่วๆไป อาจจะได้รับการสนับสนุนจากคุณครูผู้ปกครอง แล้วก็ที่สำคัญคือสังคมจะต้องให้โอกาสเด็กๆเหล่านี้นะคะ
ค่ะ พี่เฟิร์สเขาดูเหมือนจะเงียบๆค่ะ แต่เวลาคุยด้วยกับเขาก็คุยสนุกเขาก็คุยรู้เรื่องค่ะ คุยได้ทุกเรื่องค่ะ คุยเขาแบบสามารถแบบพูดเป็นประโยคได้ค่ะ แล้วก็ฟังเข้าใจค่ะ
อาชีพที่เหมาะกับ แอล ดี มีอะไรบ้างครับ
หนูคิดว่าอาชีพที่เหมาะกับ แอล ดี น่าจะเป็นแบบว่าไม่ต้องจำเยอะไม่ซับซ้อนค่ะ อย่างเช่นเอ่อแม่ค้าออนไลน์ เปิดร้าน car care อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้คือที่ใครบอกนะ
คุณครูบอกค่ะ คุณแม่เขาวางแผนให้ พี่เฟิร์สเขาแบบทำแบบเหมือนแบบสิ่งที่เขาชอบค่ะวาดรูปอะค่ะ แต่ถ้าเกิดทำไม่ได้ก็น่าจะเป็น พ่อแม่เขาทำงานเป็นแม่ค้าด้วยอะค่ะ ก็น่าจะให้เขาน่าจะให้เป็นแม่ค้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าพี่เฟิร์สชอบวาดรูป หนูคิดว่าแม่เขาน่าจะให้ไปทางแบบวาดรูป เพราะพี่เฟิร์สก็เคยบอกว่าพี่เฟิร์สอยากเป็นนักออกแบบบ้านใช่ไหมคะ ก็ น่าจะน่าจะใช่ค่ะ
ก็หนูรู้สึกว่าเป็นการวางแผนที่ดีนะคะ เพราะว่าเราวางแผนอนาคตไว้ได้ แต่เราก็ต้องมีแผนสำรองด้วย เพราะว่าอะไรมันก็เปลี่ยนแปลงได้เนาะเขาพี่เฟิร์สเขาอาจจะแบบปีหน้าอย่างเงี้ยเขาอาจจะแบบไม่ชอบวาดรูปแล้วก็ได้อะไรเงี้ย มันเกิดขึ้นได้ตลอดค่ะ ก็ก็คือก็มีแผนวางไว้ก็ได้ แต่ก็มีแผนสำรองเผื่อไว้ก็ดีค่ะ
อ่าแล้วสำหรับตัวเราเองเห็นพูดหลายทีเรื่องเป็นนักดนตรี มีแผนสำรองไหมสมมุติว่าถ้าจะไม่ได้เป็นนักดนตรีแผนสำรองของเราคืออะไร
คือถ้าเป็นแผนสำรองของหนูนะคะ ก็คือถ้าไม่ติดถ้าไม่ติดปีแรกก็คือยังไงก็ต้องไปเรียนต่อม สี่
ซึ่งโรงเรียนก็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 อาจจะก็เป็นโรงเรียนดนตรีอะไรหรือยังไงก็ยังไม่ได้เอ่อดูก็มีดูไว้หลาย ๆ ที่ค่ะหมายถึงว่าหมายถึงว่าหลาย ๆ ที่ที่อยากจะเข้าเนาะ
แต่ยังไงก็ยังเป็นสายดนตรีอะไรอย่างนี้ใช่ไหมหรือเปล่า
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ เพราะว่าลงทุนเยอะแล้วก็ต้องดนตรีแหละค่ะ
เพราะว่าหนูเรียนมาเยอะแล้ว
หมายถึงว่าเสียกับดนตรีไปเยอะ
เสียอ๋อเสียเงินนี่แหละค่ะ
เสียเงิน เสียเงิน
ไม่มีอะไรซับซ้อนค่ะเสียเงินนี่แหละค่ะโอเค
เสียเงินก่อน
อาชีพที่เหมาะกับคนที่เป็น LD คือประมาณไหนบ้าง
มันต้องดูค่ะว่า LD เขาเอ่อหนักหรือว่าไม่ได้หนักเท่าไหร่ อย่างเช่นพี่เฟิร์สอย่างเงี้ยก็อาจจะเป็นแบบที่คุณครูพูดก็ได้ค่ะ เป็นขายค้าขายของหรือว่าล้างรถก็ได้ เพราะว่าเหมือนกับว่าพี่เฟิร์สเขาก็ยังแบบว่าพูดได้เป็นประโยคอยู่ในระดับหนึ่งเนาะก็ทำงานที่แบบว่าสามารถใช้ความจำได้ขึ้นมานิดนึงก็ได้แบบว่าถ้าสมมุติว่าเป็นหนักอย่างเช่น แบบว่ายังพูดเป็นประโยคไม่ได้อย่างเงี้ยก็อาจจะเป็นแบบล้างรถอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าอาจจะแบบไม่ต้องอะไรเยอะแต่แค่ต้องใช้ทักษะ ให้ฝึกฝนไปเรื่อยๆ ก็จะมีทักษะขึ้นมาเองค่ะ
Oh I see อ๋อ อย่างนี้นี่เอง Oh I see อ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เอง